ลุย
แป๊บนึง
อุ้ย ไม่ไหวแล้วลุย
ผมหลบอยู่ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวโดนปัก เดี๋ยวไม่อยากไปขวาง
มาช่วยหน่อย
อ๋อใช่ไหม
ข้ามไปไม่ได้ ข้ามไปไม่ได้ก็ยิงไม่ได้
เข้ามาไม่ได้ก็ยิงไม่ได้แป๊บนึง
อุ้ย
ต้นคองเยอะเวอร์จะสู้
เขาช่วยซีแค่เอาน้ำยาปลาใส่ก็พอนะ ซีเอาน้ำยาไปน้ำยา ซีเอาน้ำยาไป
เฮ้ย
อุ๊ย
จะ
น้ำยา
เฮ้ยถอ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 ยอย่ามาขวางธนูครับคุณอบซ่า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผม
เดี๋ยวคุณจะโดนนะ
โอ้ยโอ้ย ก็ให้น้ำยาแล้วมันผิดตรงไหนวะ
ผมจะฆ่าคุณ
อุ้ย คุณโหดนะคุณยิงผมลดแค่ครึ่งหลอดเองกระจอกมาก ปืนแทงก็ยังได้
ครึ่งหลอดนัดเดียวครึ่งหลอดก็เกือบจะตายอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ครึ่งหลอดครับครึ่งหัวใจครับหนึ่งอันยังไม่ถึงหนึ่งอันเลยครับแค่ครึ่งหัวใจ
โอ้
อย่าหลบปะล่ะแทงกันปะล่ะ ใครจะแพ้
ไอ้นี่ก็
คุณช่วยตีเขาออกไปหน่อยผมจะข้ามไป ผมรู้แล้วตรงนี้มีทาง
Explore the TNT
โอ้ย
แก้ปัญหา
หัว
มาตายแป๊บนี่แหละ
ชม
ผมจะไปช่วยคุณ
โอ้ เขาโดนระเบิดตายแล้ว
คุณ BS
นั่นไง
คุณทำอะไรเพื่อนผมไป
ระเบิดแบบ
คุณ BS
สวัสดีจ้ะ
คุณ BS ทำอะไรทำอะไรทำอะไรลงไปทำอะไร
อย่างเดียว
นี่
ที่มันทำก็คือ มันฆ่า
เขาจะเอาของแกนิดนึง มันก็คือ
เอ้า โดดน้ำไม่ลงอีก
ที่ขุดเพชร
เอ้าโอ้ เวรกรรมมาเยอะ
จะเอาที่ขุดเพชรเอามาฆ่าได้
ปึ๊บปึ๊บ
เอามาเลย
ไม่มีอยู่ในตัวไม่ได้เก็บ
มี เห็นอย่าโกหกข้า ตรวจสอบอะ เอามาไหม อันนี้ของแกไปเลย นะจะขัดขืนเหรอ
เฮ้ยจะข่มขืนเหรอ
เนี่ยเหรอ
เออเอามา
แป๊บนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
แป๊บนะ ไม่ใช่เขาพูดนะไอ้ซีพูด
จะ นั่นไง
<laughs>
มาดิ
อุ้ยอุ้ย ผีชีพวะ
ไม่เป็นไรอะเราแค่ครึ่งหลอด เย่ได้นี้มา เย่ที่ขุดเพชร
โอเคครับผมขอครับของก่อน
คุ้มตัง
Explore the TNT
ครึ่งลดไปครึ่งหลอดแล้วก็ได้ของมาก็
อ้าวของผมหายหมดเลย
ไม่รู้ผมไม่ได้เก็บแต่ว่าเอาแค่มันเดียมอนเฉยๆแค่อย่างเดียวกระเด็นออกมาพอดีเลย
เอาจริง ของผมหายหมดแล้ว
ไม่รู้ก็ระเบิดทิ้งเองอะ ของผมเต็มอยู่แล้วขาดแค่ช่องเดียวผมก็เอา
ผมตายห่าแล้ว
pickaxe มาอย่างเดียว
ผมนี่ไม่เหลืออะไรแล้ว
เอ้า
อ้าว
<laughs> จู่ๆก็เดินทิ้งตัวลงไป
อะไรวะ
คุณพีเอสจู่ๆก็เดินทิ้งตัวลงไป
สวัสดีมันเป็นลม
เดี๋ยวผมช่วยคุณเองคุณโอซ่าตายก่อนครับตายก่อนตายก่อนไม่มีของใช่ไหม
แดด
มี
ก็ไม่ดีนี่ตายเลย เดี๋ยวผมมีวิธีการช่วยคุณครับเดี๋ยวผมช่วยคุณ
แป๊บนึง จะเอา diamond ข้างล่าง diamond เยอะ นี่ครับ
เชื่อผมอย่าเลยเดี๋ยวผมอันนี้คุ้มกว่านะครับ
ขอลอง
อาจจะไปแล้วจะเจอ
อะไรวะ enchant อะไรวะ ขุดไม่มีอะไรเลย
ขุดเพชร enchant ทั้งตัวครับไปไหมครับ ไปไหมครับ
ผมสละตัวเลย
ไปตายก่อนตายก่อนเดี๋ยวผมตายด้วย
ปลาของตกไม่ใช่เหรอ
เห็นไฟ
เดี๋ยวเกิดตรงนี้อย่าเพิ่งไปนะครับ เกิดตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ้าว หลุดออกจากโลกไปแล้วเลย
ผมอยากให้คุณ PSP สร้างแมปมั่งครับ เพราะ ผมอยากลองตายแล้วดูสิว่าตายแบบ ไม่มีเกิดแบบตายแล้วของไม่ drop มันจะรู้สึกไง
มันจะรู้สึกอินดี้แฮปปี้ปาร์ตี้มาก
เอ้า
<laughs> ตายเฉย โอ้ย น้อยพี่
เดี๋ยวถึงตรงกลางแล้ว เอาไปเลยครับผมมีครบแล้ว นี่ไงเต็มชุดเลยครับ
ขอบคุณครับ คุณนี่แบบ
เต็มชุดจริงๆ
ชอบเสียสละ
สุดยอดกล้วยทอด2 ถุง เต็มชุดแล้วครับ
ถุงเดียวก็พอผมก็รับได้ ผมดิ่งพระสุธาลงไปเลยนะ
นี่ เฮ้ยระวังตายนะครับลงมาตามนี้ดิ
ไม่ตายหรอก
เจ็บเก็บยังกล่องผมไม่ได้เก็บเลย
Thank you
ลงดูให้เฉยๆเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับปุ๊บ โอ้ อ้าวมันก็ที่เดียวกับที่เรามาใช่ไหมครับตรงกลาง
ผม ไม่
ใช่ครับเนี่ยที่เรามานะ
ใช่
มันก็มีเฉพาะข้างบนนะครับ มันก็เก็บไปเต็มที่เลยนะครับ
ถูกต้อง
คุณต้องการอะไรเก็บไปเลยครับ อุ้ยขาดกางเกงครับ
เอากางเกงเอาไปได้เลย
กางเกง
เดี๋ยวผม drop อ้าวกางเกงไม่มี
แหมคุณไม่
แต่รองเท้าครับ
มีกางเกงแต่นี่ผมแบบ หนาวมาก
มัน enchant เกือบทั้งตัวเลยนะครับ คุณ enchant เพชรเกือบทั้งตัวแล้วนะครับ
โอเค
แต่ผม enchant เพชรทั้งตัวแล้วเป็นเทพที่สุดแล้ว
แต่ที่ enchant มันจะไม่เหมือนกันนะครับแบบ มันจะ enchant แบบไหนอะ
ผมเทพสกายวอลครับ
อ้าว มันลงศพนี่หว่า
ผมอยากเล่นเบสวอล
อยากสู้กับคุณ VS อะ
ผมไม่อยากสู้กับใครหรือสู้แล้วตก
เออ
เดี๋ยวผมสร้างป้อมให้คุณนะ
ตกแล้วก็ตาย เอาอย่างนี้ไหม
เรามาสร้างป้อมมันอยู่ตรงกลางไหม
เอาอย่างนี้ไหมครับแบบว่าถ้าผมเดินข้ามสะพานอยู่อะ อย่าตี
ห้ามยิงเพราะว่าเขาของตกครับเขาของตก
เดี๋ยวตกไปอีก
เฉพาะคนเดียวใช่ไหม
ห้ามยิง ใช่คนเดียวเพราะว่าเขาของตกของตกไม่ใช่ของตดครับ
ของตก
ตด
ตดทีเดียวนี่
เหม็นไปทั้งห้อง
เดี๋ยว ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะมีธนูเหลือไว้ให้ด้วย
เขาไม่ได้เก็บเลยครับผมไม่ได้เก็บเลยครับของไหนที่ผมมี
โอ้โห
ใครยิงธนูมาวะ หาเรื่องวะหาเรื่อง
โอเคงั้นผมจะเอา
หาเรื่องคุณ PS PS หาเรื่องผมอะครับ แล้วคุณเขาไม่ดูสายอายุตัวเองเลยว่าเขา โพชั่นห่างกันเท่าไหร่ ผมถ้าเรียกเทียบกับไอรอนแมนนี่มาร์ค8นะครับ
ปวดหัวเลย
เอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ละ นี่เป็นอันนั้นละมั้งตัวที่มันใหญ่ๆชื่ออะไรไม่ลืม
ไอรอนฮักสเปเตอร์
ไอรอนฮันเตอร์
โอเคเอาโหโอ้โห
โคตรถึก ลูกธนูยิงหนึ่งครั้งไม่เป็นไรครับครึ่งหลอด ครึ่งหลอดไม่ได้หมายถึงว่าครึ่งหัวใจนี่ครับ ครึ่งของหัวใจเนี่ยลดประมาณเท่านี้ เนี่ย
โอ้โอ้เดี๋ยว
คุณเนี่ยเอานะ
จะยิงทิ้ง
คุณลองยิงผมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่าลดเท่าไหร่
ก็ไม่แกยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณยังไม่ได้มองเลยใช่ไหม
ลดแค่หนึ่ง ครับ
บางครั้งจะครึ่งหลอดบางครั้งจะหนึ่งหลอด
ไม่กลับมาสิ
เก็บ
คุณ VS อยู่ไหนอะครับ ผมจะตามล่าคุณ ผมจะให้คุณฟาร์มของที่สบายใจเลย เพราะไงทุกด่านนี้ก็โดนไปหมดแล้ว ซึ่ง สิ่งที่ช่วยคุณได้คือตรงกลางครับคุณ VS ซึ่งเราควบคุมมันอยู่
ใครมีบล็อกมั่งบล็อกเยอะๆ
มีครับมีเยอะอยู่ แต่ว่าไม่รู้พอเปล่า เป็นไรครับเนี่ย
อ๋อ
ไม่เยอะแล้วอะจะเก็บไปใช้ด้วยครับจะสร้างป้อมอะครับ นั่นไงผมเจอคุณ VS แล้ว เฮ้ยคุณโอ้ย
โอ้
ลาวาลาวาลาวา
โอ้ยคุณ
ทุบ อะไร What the
อ้าวลาวา
What the fuck
คุณ VS สู้ปะล่ะ
งั้นผมขอลองยิงมั่งนะ คุณถอยก่อนเดี๋ยวโดน
จะเอาไม่เอาธนูเอนชานหรอครับมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไหนครับผม
เดี๋ยวเอาตัวผมให้ก็ได้ น่าจะมี2อันหาก่อน
ใครยิงอะไรมาวะน่ะ
มีอยู่ 2อันมีอยู่2อันครับ
โอเคครับ
ใส่กล่องนี้นะใส่กล่องนี้ เดี๋ยวเก็บธนูธรรมดาด้วย มี TNT 1อันจะไประเบิดใครดี จะก็น่าจะระเบิดคนเดียวครับคุณ PS
โอ้
นี
ทำไมเขาไม่ยอมลุยเลยครับ
่
ถ้าเขาไม่ยอมลุยเดี๋ยวผมก็ไปลุยเอง
เรามีกำบังเปิดปิดได้
คุณโดนไม่เป็นไรนี่นา ห้ามยิงคุณระหว่างทาง
ใช่
คุณวางไปเลย <laughs> ลุย
แป๊บนึงครับ
ยังไงผมโดนยิงไงของผมก็ตกก็ไม่เป็นไร
เพราะผมขอ เลาะไป
อะไรอะไร วิ่งละ
อุ้ยเสียว
ผมทำคุณ PS ตายก็ไม่รู้กี่รอบแล้ว
เดินไปได้อย่างปลอดภัย
เฮ้ยทำกับกำบังฝั่งนี้ก่อน
โอ้ คุณกำบังไหนไหนไม่ได้วะผมมี TNT แล้วยิ่งคุณป้อมคุณเล็กเท่าไหร่คุณก็ยิ่งอันตราย เอาขุดบล็อกให้ขุดบล็อก
แป๊บนึง
ขุดบล็อกให้ไปวางไปวางไปวาง
แป๊บนึงครับคุณถอยจากหีบก่อน นี่ครับผมมีบล็อกหินอยู่64
เดี๋ยวผมให้อีกเดี๋ยวผมให้อีก
แล้วก็ลาวาจะเอาไปล้นบ้านมัน
เอาไปล้นบ้านเขาเลยดีกว่า เผาไม่ทำเป็นเลยเดี๋ยวผมจุด TNT ซ้ำให้ โอเคไหม คุณไปก่อนแล้วไปจุดเผาบ้านเขานะ
โอเค แป๊บนึงครับผม
ไปจุดรอบบ้านเลยนะครับ
บ้านผมมีเป็นหิน
แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาทีระเบิด TNT เตรียมนะครับ ครับผมเตรียมระเบิด TNT แล้วครับ1ลูก พร้อมยิงครับ ไม่พร้อมระเบิด เฮ้ยเขาเล็งผมเขาเล็งพวกเราไม่ได้อะคุณ ฉันเขาก็เสร็จเรา
ใช่
แล้วผมก็ถึกอยู่ด้วย
คุณครับมานี่หน่อยมาช่วยขุดตรงนี้หน่อย
ได้จะไปมีที่ขุดไดมอนด์อยู่เพราะผมปล้นคุณ PS มาเดี๋ยวถูกคุณให้ครับ
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
เดี๋ยวคุณให้ครับ โอ้ตับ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 หมดแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
แต้ม What the fuck หีบนี้มีไฟแช็ก ไฟแช็กโหด
ระวังเลยคลิป
เฮ้ยเกือบไป
ไม่เป็นไร
เอ้ยเฮ้ยเทีไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลยไม่ลดเลย เผาแม่งทั้งเป็นนี่แหละ
เฮ้ย
บ๊ายบายลาก่อน
ผมยังไม่ได้เอาลาวาลนมันเลย
เฮ้ยลงมันเลย
ว้า เฮ้ย
ไม่ตายหรอกมันตายเพราะดาบเป็นโอ๊ยหล่น ช่างมันเถอะ ทางมันทางระวัง เดี๋ยวลงมาช่วยให้
เฮ้ย
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเผาลาวามันทั้งเป็นเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง มัน
ตามกฎดีครับ
ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวตก
เดี๋ยว
ตกแล้วตายตกแล้วตายเดี๋ยวเสียใจ เฮ้ยคุณแป๊บ โอเคได้ละ
คุณเก๋าเหรอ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 
เก๋าเกมเหรอ
ฮะ ฮะ
อุ้ยลนลาวาผิดที่
อย่ามาเก๋ากับพี่อย่ามาเก๋ากับพี่ ไปโอ้ยกระโดดลงแมปแล้ว
ทำไมมันทก
จุดบ้านมันทิ้งแล้วครับจุดบ้านมันทิ้งแล้วครับ
เฮ้ย
มันไม่มีป้อมแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะไป
ของตู
ฆ่ามันไม่เหลือเลย
อ้าว
ฮ่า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 
เอ้า
จุด TNT เหรอ
ไม่ อีกแล้ว
เอ้า
ตกเอง
นี่คุณไม่ชอบตายเพราะคนนะชอบตายเพราะของ
อุ้ย ตก
เขาตก
เพราะผมแบบไม่ ค่อยสนุกกับ
เป็นการตายที่แบบอนาถ
สกายวอร์ม
ผมชนะตลอด ไม่เคยใครชนะผม
เฮ้ยเอาดาบไดมอนด์ผมมา
อะไรครับไม่ได้เก็บครับ
โอ้ยเจ็บ
คุณใครตีผม
อะไร
อะไรไม่ใช่ผมครับผมกำลังเก็บอ่ยู่ครับ
ไม่ใช
ใคร
คุณนั่นแหละผมไม่ตี
อ๋อตีเหรอตีเหรอ
มีหลักฐานโว้ย มาดิมีหลักฐานปะล่ะ
มา
มีหลักฐานว่ะอย่า
เก๋า
เก่าใช่ไหมล่ะโอ้ผมมีหลักฐานน่ะ
ไหนครับคุณ PSP ไหนหลักฐานครับ
เข้าไปดูใน YouTube เลยไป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  เข้าไปดูเลยนะ
ผมก็มี
เออ
คุณ PSP อยู่ไหนแล้ว
ผมจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย
แม่ง
ก่อนที่ผมจะฆ่าคุณจนไม่เหลือ
จะตายแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยดักทุบ โอเคไหม
ขอเลเวลแป๊บ
ยังไงก็ตาย
เลเวลแป๊บ
แล้วขอเวลด้วยขอเวลด้วย
โอเค
เอาหนูแล้วหรอ
ไปหมดแล้วโอ้
มีแอปเปิลทองตั้งเยอะไม่เคยได้ใช้เลย สายโหด
อ้าว
ทำไมทุกครั้งสกายวอลผมต้องชนะด้วยนะ
ทำไมทุกครั้งสกายวอลผมต้องตกตาย
โอซ่าบูมบูมไปด้านบ้านด้านนู้นด้วยไปด้านนู้นเลยคุณโอซ่าบูม
อือหือ
คุณ
อุ้ยเจอเกาะทองสิ
ถ้าผมรู้สึกว่ามีใครยิงผม ผมจะไม่ปล่อยเขาไว้
อะไรอีกเนี่ย
ใช่
ไม่มีของโว้ย
ผมก็ไม่สน ไม่มีของมีของผมก็ไม่ยุ่ง มีของผมก็ยุ่งดิ โอ้ยสะดุ้ง
อย่า
อะไร อะไร อะไรครับ
เมื่อกี้ทำอะไร
โอ้ยตกอีกแล้ว
เอ้า
โดนไอซีโดนมิสเตอร์
เอ้าพี
PSP
มิสเตอร์พีเอสพีทำอะไรครับคุณฟาวเหรอครับ
ก็แค่มือเปล่า
คุณครับ คุณทำฟาวเหรอครับเอ้าคุณเก๋าเหรอคุณเก๋าเหรอ
มือเปล่าโว้ย
เก๋าเหรอเก๋าเหรอคุณเก๋าเหรอ
รู้จักปะปลาเก๋าอะปลาเก๋า
ยิงบัสบ้าเออไม่ตาย
เอ อ
ทำไมแต่ละอันมันเริ่มทุเรศไปทุกอันทุกอันแล้ววะ
ก็ดูเราเล่นกันดิตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
<laughs>
แต่ว่าเราขอ
เฮ้ยเราว่าเราแยกทางกันก่อนดีกว่า
โอ้โห
ผมไม่มีอะไรเลยนะ
เราจะให้คุณ PS สร้างฐานเขาแล้วเดี๋ยวเราจะมาระเบิดบ้านเขาอีกสักตุ้มหนึ่ง
พอเหอะจะไปเปลี่ยนเกมแค่แล้ว เดี๋ยวในคลิปเอ้ยเดี๋ยวอัพโหลดนาน แค่30 นาทีนั่นแหละพอละ
ตีหมูไม่เข้าวะ ตีหมูอะไร
คุณโอต้าครับ
อะไรครับ
เราจะยิงคุณดูนะมันจะแม่นไหม
เออวันนี้ต้องไปก่อนละครับสักประมาณ28
จะได้นี่ไงยิง
นาทีนี่แหละ 29
ลุย
อะไรครับ
นี่แหละแล้วก็ถึงเวลาไปแล้ว
รู้สึกไงครับ
เปลือกธนูเปล่า
ลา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 